556ประธานสมเกียรติก๊อกเจริญ ยกพลเครื่องเสียงรถยนต์ครับทุกแอเรียโชว์ความพัฒนาก้าวล้ำของเครื่องเสียงรถยนต์ในภาคตะวันตกครับผม มาสอนแจกผมดีกว่าครับ ลงมาแล้ว
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมทหารไทยมาอยู่เมืองไทยแล้วก็นานหลายปีเช้านี้นึกใจอยากเข้ามอง
เดี๋ยวจบเพลงนี้เรียกติ๊บก่อนครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายขณะถ่ายรูปนะครับยักไหล่หรือกระดิกตีนก็ได้นะครับผมจะได้รู้ว่าท่านสนุกกับผมนะครับ ภูมิแพ้ทำให้หายได้ได้เอารถไฟล้างแอร์ที่ร้านสอเจริญแอร์ ชอบ แรงจิตแรงจัดเต็มพิกัดกันทุกคนครับจัดหนักจัดเต็มในงานของสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว